สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้ว ก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภได้รับชมรับฟังกันนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ก็คือดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์ในช่วงต้นต้นเดือนนะครับ เรียกว่ายังคงอยู่ที่ราศีพิจิกนะครับ เรียกว่าอยู่ในเรือนปัตตนิของลัคนา ดาวประจำตัวมีตำแหน่งเป็นปะด้วยนะครับ ปะก็คือเรื่องของความไม่มั่นคง นะครับ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับตัวเจ้าชะตาเอง ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ พอตัวเองอยู่ในเรือนปัตตนิเป็นปะนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงระยะนี้อาจจะขาดความสุขนะในเรื่องของครอบครัวไปบ้างนะครับ แต่ส่วนหนึ่งนะดาวประจำตัวนั้นอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระเกตนะครับ ดาวพระอาทิตย์เองเป็น ดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับทำให้ชาว ลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยจะต้องมีเรื่องราวที่เรียกว่า มีเรื่องเกี่ยวข้องกับเครือญาติญาติพี่น้องหลักหลักทรัพย์ต่างๆนะครับ ตรงนี้อาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะไม่ค่อยมีความสุขมีความลงตัวกับเรื่องราวตรงนี้สักเท่าไหร่ในช่วงระยะนี้ของชาวลัคนาราศี พฤษภเองนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ยดาวพระอังคารนะเดินถอยหลังมาทับลัคนาของชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยนะครับ ดาวพระอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับ แล้วก็เป็นดาว เจ้าเรือน ปัตตนิด้วยนะครับ ตรงนี้ดาวพระอังคารนะเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะครับ แล้วก็ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภเองเป็นดาวพระศุกร์นะอยู่ในเรือนปัตตนิ ลักษณะของดวงดวงดาวสองดวงนี้นะนะครับ อยู่สลับเรือนกันนะก็เรียกว่าเป็นอนุเกษตรนะ เรื่องราวต่างๆของชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอาจจะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าขาดความสุขไปบ้างนะในช่วงแรกนะครับทำอะไรก็อาจจะมีอะไรที่มีปัญหาติดขัดกันด้วยเรื่องของญาติพี่น้องหลักทรัพย์ต่างๆ เรื่องของครอบครัวนะครับ แต่ในภายหลังแล้วเนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่าผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ทำให้เกิดความมั่นคงในชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภได้นะครับ ในช่วงระยะหลังๆนะครับ แต่ช่วงแรกอาจจะต้องทนไปนิดนึงนะเรื่องราวของปัญหาต่างๆของชาวลัคนาราศีพฤษภเอง แต่ด้วยความที่ดาวเป็นอนุเกษตรสับเรือนกันลักษณะอย่างนี้นะก็จะส่งผลดีในภายหลังให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ในส่วนเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภเองดาวการเงินก็คือดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเองสถิตอยู่ที่ราศีธนูนะครับเรียกว่าอยู่ในเรือนมรณะของลัคนา เงินตกมรณะก็เรียกว่ามีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างจะเยอะนะเรียกว่าอาจจะสุรุ่ยสุร่ายก็ได้ในช่วงระยะนี้นะครับดาวการเงินเองมีตำแหน่งเป็นปะด้วยนะดาวพระพุธอยู่ในราศีธนูมีตำแหน่งเป็นปะคือไม่มั่นคงนะพอไม่มั่นคงแล้วยังอยู่ในเรือนมรณะด้วยเรียกว่าเงินมีค่าใช้จ่ายเยอะอาจจะหมุนจ่ายเงินไม่ค่อยจะทันสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะมีรายจ่ายแต่ก็เรียกว่าก็อาจจะไม่มีให้จ่ายนะจะเป็นลักษณะแบบนั้น นะครับแต่ว่าพอหลังจากวันที่แปดธันวาคมนะครับดาวพระศุกร์มีการยกย้าย นะก็คือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยยกย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกับดาวพระพุธในเรือนมรณะ นะครับตรงนี้ได้เรียกว่าได้ดาวคู่ธาตุน้ำนะซึ่งกันและกันนะก็จะเป็นเสริมในส่วนเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภใครที่นะมีการลงทุนนะทำอะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวเรื่องการเงินเกี่ยวเรื่องของอ่าต่างถิ่นต่างแดนนะเกี่ยวเรื่องของทางการทำ หารายได้จากทางไกลนะครับตรงนี้จะเรียกว่าจะมีผลประโยชน์เข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยมีโอกาสจะได้เดินทางนะไปต่างถิ่นต่างแดนหลังจากวันที่แปดธันวาคมเป็นต้นไปด้วยนะครับเรียกว่าอาจจะเดินทางไปด้วยเรื่องของการติดต่อธุรกิจเกี่ยวเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภเองนะครับในช่วงระยะนี้นะครับแต่ว่าพอหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยดาวการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดาวพระพุธมีการเดินถอยหลังนะแต่ก็เดินถอยหลังอยู่ในราศีธนูนะครับพอพระพุธเดินถอยหลังเนี่ยก็ ต้องบอกว่าจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะดาวพุธมีตำแหน่งเป็นปักพอเดินถอยหลังใน เรือนมรณะนะครับก็จะส่งผลให้เรื่องเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเรียกว่ามีความนะเรียกว่ามีความดีต่อเนื่องนะต่อเนื่องมา เรียกว่าจะได้ เงินนะเรียกว่าค่อนข้างจะมีความต่อเนื่องกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภเงินที่ได้จากต่างถิ่นต่างแดนเงินที่ได้จากของเก่าของเก็บเก่านะครับหรือเงินที่เรียกว่าอาจจะได้จากครอบครัวนะหรือเป็นเงินประเภทมรดกก็ด้วยส่วนหนึ่งของชาวลัคนาราศีพฤษภเองในช่วงระยะนี้นะครับแต่ว่าการเงินอาจจะมีปัญหาสั่นคลอนบ้างนะครับในช่วงวันที่สิบหกนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ธันวาคมช่วงนี้ต้อง save save นิดนึงนะค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะนิดนึงของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในส่วนเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภเองดาวการงานก็คือดาวพระราหูนะครับ ดาวพระราหูเรียกว่าสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะอยู่ในเรือนวินาศของลัคนาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ตรงนี้การงานนะครับพออยู่ในเรือนวินาศนะครับก็มักจะประเภททำงานอยู่เบื้องหลังนะทำงานเป็นที่ปรึกษานะครับหรือว่าทำงานแบบเรียกว่าค่อนข้างจะเก็บตัวนิดนึงนะไม่ค่อยเปิดเผยผลงานของตัวเองสักเท่าไหร่หรือไม่ค่อยอยากออกหน้าออกตาในวงสังคมสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปด้วยเนี่ยดาวมฤตยูเดินถอยหลัง เข้าสู่ราศีเมษนะเรียกว่าเข้าไปในเรือนวินาศนะและทับดาวการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในช่วงระยะนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์นะบางคนบางท่านอาจจะได้มีการเดินทางไกลนะไปต่างถิ่นต่างแดนในการติดต่อประสานงานการทำงานต่างๆของชาว ลัคนาราศีพฤษภเองนะครับช่วงนี้ถือว่าดาว การงานนะตรงนี้ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาบางคนอาจจะมีการ ใช้เทคโนโลยีนะในการติดต่อสื่อสาร นะทางไกล กับคู่ค้าคู่สัญญาของตัวเองในการทำงานในช่วงระยะนี้ได้เรียกว่าผลของงานนะครับช่วงแรกอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยแต่ว่าจะได้ผลสำเร็จมาในภายหลังนะครับ ในช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภได้ลงมือลงแรงทำอย่าง เต็มกำลังแล้วนะครับตรงนี้ ในส่วนเรื่องราวของสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภเองเรื่องของสุขภาพก็ยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนี้เรียกว่าดีในระดับหนึ่งนะครับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับอยู่ในเรือนมรณะของลัคนานะครับแต่ว่าช่วงจังหวะที่เข้าเรือนมรณะเนี่ยก็จะอยู่ร่วมกับดาวพระพุธเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะเสริมเรียกว่าเสริมกำลังนะครับไม่ได้เสียหายตรงไหนนะก็เรียกว่าสุขภาพก็เรียกว่าสามารถที่จะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ใครที่มีปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยเรื้อรังมามีโอกาสจะได้พบหมอถูกที่ถูกทางนะครับสามารถที่จะรักษาตัวรักษากายเนี่ยให้หายจากเรื่องโรคภัยต่างๆได้ในช่วงระยะนี้นะครับแต่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพที่อาจจะ มีปัญหาติดขัดบ้างนะครับในช่วง หลังจากวันที่สิบหกธันวาคมเป็นต้นไปนะครับช่วงนี้อาจจะมีปัญหานะครับเรื่องเรื้อรังบางสิ่งบางอย่างนะบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคทางพันธุกรรมตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพไปสักนิดนึงนะครับหลังจากวันที่สิบหกธันวาคมเป็นต้นไปนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภเองนะครับประเทศปัญหาเรื่องโรคภูมิแพ้นะครับตรงนี้อาจจะต้องระวังไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ในส่วนเรื่องของ ความรักนะครอบครัวความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภเองนะดาวตัวแทนคนรักคู่ครองนะก็คือดาวพระอังคาร นะครับดาวพระอังคารเดินถอยหลังนะเขาเรียกว่าพักองศานะเข้ามาทับลัคนาของชาวลัคนาราศีพฤษภเองนะครับในช่วงระยะนี้ก็จะเรียกว่าจะเดินถอยหลังไปตลอดทั้งเดือนนะครับมีตำแหน่งเป็นปะและเป็นราชาโชคใน ราศีพฤษภนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับ ดาวเป็นปะแต่เดินถอยหลังนะ ก็มักจะให้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวเรื่องของ ความรักนะ เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิค่อนข้างดีกับชาวลัคนาราศีพฤษภเองนะครับ แล้วก็ดาวประจำตัวก็ไปอยู่ในเรือนปัตตนิด้วย ก็เรียกว่าเป็นการสลับเรือนซึ่งกันและกัน มีความมั่นคงในหลักของความเป็นอนุเกษตรนะ เรียกว่าเกษตรน้อยนะ อาจจะไม่มั่นคงเหมือนดาวเกษตรเต็มตัว แต่ว่าลักษณะของอนุเกษตรก็จะให้คุณที่ดีกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ในช่วงท้ายๆนะ เรื่องราวความรักในช่วงเดือนธันวาคมนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ให้คุณกับดวงชะตาของชาว ลัคนาราศีพฤษภนะครับ ในช่วงต้นต้นเดือนนะครับ แต่พอหลังจาก วันที่แปดธันวาคมไปแล้วเนี่ย เรื่องราวความรักอาจจะต้องระมัดระวังนะ ไว้สักนิดหนึ่งนะ อาจจะมีเรื่องราวที่มีปัญหากุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กนะ กับ คนใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เนี่ยนะครับ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วอาจจะต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะ อาจจะมีปัญหา เกิดขึ้นกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภได้นะครับ ส่วนคนโสดเนี่ยเรียกว่าเรื่องราวความรักเนี่ยมีการสานสัมพันธ์กันมาได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็สานสัมพันธ์กันไปเรียกว่ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องได้เป็นอย่างดีนะ ไปจนถึงวันที่แปดธันวาคมนะครับ แต่พอหลังจาก วันที่แปดธันวาคมนั้นไปเนี่ย เรื่องราวความรักเนี่ยก็เรียกว่ายังคงดีอยู่นะครับ ดีอยู่ดีแบบต่อเนื่องแหละนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังนะ อาจจะมีนะเด็กๆนะ คนอายุน้อยกว่าเนี่ยเข้ามาตีสนิทมาพัวพันด้วย ก็จะทำให้เรื่องราวความรักที่คนที่เป็นคนโสดซึ่งอาจจะมีใครคบหาสมาคมอยู่แล้วนะ อาจจะเกิดปัญหากระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นได้นะครับ ในช่วงระยะนี้นะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีใครในช่วงระยะนี้เรียกว่าอาจจะได้พบ เจอความรักใหม่ๆ หรือประเภทเด็กน้อยนะ หรือคนที่ทำตัวเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยเข้ามาในชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วนะทั้งคนมีครอบครัวและคนโสดนะ ตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้ เรื่องราวความรักนะ เรียกว่า สัปดาห์แรกนะ ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่เจ็ดธันวาคม เรียกว่าค่อนข้างดีมีความมั่นคงนะครับ พอหลังจากวันที่แปดธันวาคมไปแล้วเนี่ย ก็เรียกว่ามีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องได้เป็นอย่างดีนะครับ เรียกว่ายังคงให้คุณกับดวงชะตาเรื่องราวของความรักนะ ใกล้ชิดสนิทสนมกันได้เป็นอย่างดีในช่วงระยะนี้เรื่องราวความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ตรงนี้เป็นคำพยากรณ์โดยรวมกว้างๆของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคำพยากรณ์ของครูพีนะ อย่าลืมกดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กับครูพีด้วยกดแชร์ให้ได้ด้วยก็จะดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ติดตามรับชมรับฟังครูพีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวครูพีจะมีคำพยากรณ์นะ ภาพรวมปี สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะได้รับชมรับฟังกันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะภาพรวมตลอดทั้งปีมีความเป็นไปอย่างไรบ้างนะครับใครที่เข้ามารับชมรับฟังครูพีใหม่ๆยังไงก็ อย่าลืมนะกด Subscribe กดติดตามครูพีไว้จะได้อัปเดตเรื่องราวต่างๆของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับดีไม่ดีอย่างไรจะได้ปรับดวงชะตาเตรียมตัวตั้งรับเรื่องราวต่างๆของตัวเองนะครับตรงนี้ขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่ยังติดตามรับชมรับฟังครูพีมาถึงณตอนนี้อีกเช่นเคยสวัสดีครับ